มันไม่ใช่เสมอไปนะคุณผู้ชมนะ แต่ว่ารอบนี้มันมาคุณผู้ชมบิดหนีแล้วนะ จบ8หมุนนี้เราบิดหนีเลยคุณผู้ชม คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดรับชมด้วยความบันเทิงหากไม่มีวิจารณญาณไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ เอากล่าวสีผู้ชมผมสตี้พี่จัดให้คุณผู้ชมวันนี้อยู่เกม Fortune Dragon มังกรโดดของเรานั่นเองคุณผู้ชมนะวันนี้มาทุน 1,000 นะคุณผู้ชมกากจาก <laughs> กากเฉยคุณผู้ชมจากการที่เราแตกไปแล้วสัก จำคลิปก่อนหน้าไม่ได้คุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดเราแตกไป940นะคุณผู้ชมนะ ก็ไม่เยอะคุณผู้ชมเป็น small win ที่เราเล่นไปคุณผู้ชมเหมือนเดิมคุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้เล่นตามดูคลิปผมดีกว่านะ วันนี้จะมา bet 30ให้ดูกันคุณผู้ชม bet 30นี่แหละคุณผู้ชมนะ ไปคุณผู้ชม bet 30ก่อนนะ bet เท่านี้ยังพอไปวัดไปวาได้คุณผู้ชม ถ้า bet 10นี่จะไต่ยากนิดนึงคุณผู้ชมนะ วันนี้เราจุดมุ่งหมายของเราคือไต่คุณผู้ชมไต่ขึ้นนะไต่ขึ้นอย่างเดียวคุณผู้ชม จุดมุ่งหมายของเราคือการไต่ขึ้นนะคุณผู้ชมนะ อุ้ยเต็มจอคุณผู้ชม สวยงามมาตไทยคุณผู้ชมนะ เกือบ100เท่าคุณผู้ชมแต่ว่าไม่น่าถึงหรอกคุณผู้ชมนะ ไม่น่าถึงอยู่แล้วนะคุณผู้ชม เราไต่มาได้3เท่าแล้วนะ หาจังหวะดีๆเข้าคุณผู้ชมโอ้โหหมุน2รอบว่ะ หมุน2รอบถือว่ายากพอสมควรนะคุณผู้ชมนะ เราเข้าเวลาดีด้วยคุณผู้ชม จังหวะจะแจ็คพอตมันก็ มีอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าเท่านี้ยังไม่ถือว่าแจ็คพอตนะคุณผู้ชมนะ ยังถือว่าเป็น big win ปกติอยู่คุณผู้ชมที่เกิดขึ้นได้ ไม่ยากคุณผู้ชม แต่2ครั้งติดนี้ผมเคย อันนี้มันไม่ใช่2ครั้งติดนะคุณผู้ชมนะมันเป็น กี่ครั้งไม่รู้คุณผู้ชมแต่ว่า มันก็ไม่ได้แตกเยอะแล้วขนาดนั้นคุณผู้ชมโอ้โหพูดปั๊บมาปั๊บพูดปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บ พูดปุ๊บปุ๊บมาปั๊บปั๊บเลยคุณผู้ชม bet 30มา 6,000 แล้วนะ เราขยับ bet 100ได้คุณผู้ชมแต่ขอล้างก่อนนะ อุ้ยมาบ่อยเกินคุณผู้ชม น่าจะครั้งแรกไม่ใช่ได้คุณผู้ชม3ครั้งภายใน5หมุนนี้ เคยแล้วคุณผู้ชมนะเคยในคลิปก่อนๆนะ ไม่ใช่ครั้งแรกคุณผู้ชม แต่ถามว่าแต่ละครั้งมันแตกเยอะไหมคุณผู้ชมนะก่อนหน้า ไม่แตกเลยทั้ง3ครั้งคุณผู้ชม ครั้งนี้ไม่รู้นะคุณผู้ชมนะ น่าจะไม่แตกคุณผู้ชมเพราะมันเข้าบ่อยนะคุณผู้ชมนะ ระบบเกมมันก็เป็นเกมที่ ไม่ ได้ที่จะ 4 ครั้งเหรอโอ้โห ตกใจหมดคุณผู้ชม5 ครั้ง4 ครั้ง4 ครั้งว่ะคุณผู้ชม ใน30หมุนนี้เรามี4 ครั้งเลยนะ ถือว่าเยอะมากคุณผู้ชม ถือว่าเยอะพอสมควรนะคุณผู้ชมนะ bet 30เองคุณผู้ชม ถือว่า bet เยอะมากนะคุณผู้ชมนะ ไม่ถือว่า <laughs> แต่เยอะมากนะ หมายถึงฟีเจอร์คุณผู้ชม เพราะปกติมันจะไม่ขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ ปกติที่หมายถึงแบบปั่นแบบเวลา คนทั่วไปเล่นเยอะคุณผู้ชม ในเราเข้าเวลา ไม่ได้ เอ้ย5 ครั้งเหรอ5 ครั้งว่ะคุณผู้ชม เข้าฟีเจอร์5 ครั้งว่ะ ถือว่าสามารถบิดหนีได้เลยคุณผู้ชมนะ ไปเยอะกว่านี้ไม่น่าคุ้มแล้วคุณผู้ชม ไม่น่าเล่นแล้วนะคุณผู้ชมนะ เยอะกว่านี้ไม่น่าเล่นแล้วคุณผู้ชม ถ้ามาทรงนี้คือบิดหนีเลยคุณผู้ชมนะ เราบิดหนีได้เลยนะ เดี๋ยวบิด100ก่อนคุณผู้ชม30หมุนนี้ถ้าเจ๊งหมด ก็เพ่นคุณผู้ชม6 ครั้งเหรอ6 ครั้งเหรอคุณผู้ชม โอ้โหดูหน้าผมดิ อึ้งอยู่คุณผู้ชม แต่ว่า6 ครั้งนี้มันก็ไม่ได้แตกทุกครั้งคุณผู้ชมนะ5 ครั้งหรือเปล่าผมนับผิดหรือเปล่าเนี่ยอย่างครั้งนี้ก็ เข้าแล้วไม่จ่ายเลยคุณผู้ชม จ่าย4 เท่าคุณผู้ชมนะ ใช่ว่าเข้าแล้วจะแตกเสมอไปคุณผู้ชมนะ ใครว่าลองยืนมาดูไว้คุณผู้ชมแล้วจังหวะนี้โอ้โห หรือว่าจะ6-7 ครั้งคุณผู้ชม มันไม่ใช่เสมอไปนะคุณผู้ชมนะ แต่ว่ารอบนี้มันมาคุณผู้ชมบิดหนีแล้วนะ จบ8หมุนนี้เราบิดหนีเลยคุณผู้ชม บิดหนีเลยนะ เพราะให้เยอะขนาดนี้เราบิดหนีอยู่แล้วคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเราแน่นอนคุณผู้ชมนะแน่นอนเลย ผมให้เลย 80% กินแน่นอนคุณผู้ชม บิดหนีแล้วเราพอแค่นี้คุณผู้ชมนะ สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักพอคุณผู้ชม โอ้โหใจ10 เท่า อีกสักหน่อยไหม สักหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม10ถ้าหมื่นได้ก็โอเคนะคุณผู้ชมนะ ถ้าหมื่นได้ก็โอเคนะ ถ้าหมื่นได้ก็โอเคคุณผู้ชมโอเคหมื่นแล้วเราเพ่นเลยคุณผู้ชมปิดหนีเลย ปิดหนีเลยคุณผู้ชมขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ